สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่งเก็บรายการ FTGTeamgamer ครับ วันนี้อยู่กับเกม Hero of newerth ครับหรือฮอนของเราเองครับกับผมที่กำลังพูดอยู่ก็คือ เค ซี Man ครับ แล้วมีใครครับแนะนำตัวกันหน่อยครับ ไอ้สัตว์บอกให้พูดนะครับเด็กดอก
สวัสดีนะผมเกมเมอร์แทงนะฮะ เจ้าเก่าขาประจำนะฮะ แล้วก็ใครครับ
โอ้ยบอเด่นไม่ดู
อ่ามัวแต่พูดลืมแบรนด์ทั้งนั้น แล้วก็คุณ
ซุปไก่สกัด
ถูกกันแล้ว
ไก่สกัดคุย
แล้วคนที่กำลังพูดอยู่นะฮะคุณเกมเมอร์ศูนย์เจ็ดนะฮะ แล้วก็ใครครับอีกคนนึง เล่นมังกี้คิงกับใครอ่ะ
อ้าว
คุณ
ไอ้น็อตไอ้สัตว์ไม่พูดนะครับ
เกมเมอร์สตันครับ
เกมเมอร์สตันทุย นี่มึงล่อกันหน้าด้านเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ล่อแบบสดๆเลย
กูมึงคิดออกว่าเกมที่กูเงียบๆไปกูก็คิดอยู่
อ๋ออ๋อเกมเมอร์สตัน
โอ้คิดชื่อเกมเมอร์สตันมึงใช่ไหมโดนสตันไอ้สัตว์
น้ำตาจะไหล <laughs> ยืนหลอน
ไม่ใช่กูสตันขนาดกูโดนสตันในสัตว์
นี่นี่กูหลอนเลยเนี่ยนี่ตูหลอนนะ
กองทัพโซติกดีไหมเนี่ย หรือกองทัพกิมเน็ก
ช่วงนี้ก็ใกล้จะการสงกรานต์นะฮะเราก็เลือกตัวนี้มาเป็นนะฮะ
ไอ้สัตว์ไม่แย่งกู
นะช่วงสงกรานต์แล้วนะ อุ้ยเฉย สโลมอง
แล้วไง
โคโลปก
คุคุนมฟงอ่ะ
เราบอกว่ามีอติก็แค่หมาตัวหนึ่ง
นี่โซโลมอง
กูกินข้าวกับเจอรี่
ตอนนี้หมีเลยเว้ย
ชอบเลย
ไอ้ทีนี้ไม่มีปฏิหารย์
มันมาหลอกหลอนอีกแล้ว มันมาหลอกหลอนอีกแล้ว
มามาอีกแล้วกูกินข้าวกับเจอรี่เดี๋ยวแม่งกูต้องตีนสัตว์
อืม
เป็นโลก งั้นเจอกูกูเป็นตัวเก่งแล้วงั้นเนี่ยลันลาทั้งแมปอะลันลา
It's time for you ไง
เออลันลาลันลาลันลาตีแม่งเลยสัตว์ลุยเลยเว้ย
คุณ มึงคิดยังไงมึงเล่นตัวนี้เนี่ย
กูจะเป็นโซติกไงจะได้แบบกวนๆสักหน่อยแม่งเสือกแย่งกู
ไม่ใช่กูถามคุณเคมเมอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ้าวไอสัตว์แม่งกวนส้นตีนซะแล้ว เดี๋ยว
ไม่ถาม
กูจะพัง
กระตูกนะฮะเกิดการกระตูก ลาลาลา
ค้างเลย
ลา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 
รู้ว่าทำไมถึงเล่น
ทำไม
ก็ไม่เคยเล่น
อ้าวชิบหาย
จะซื้อจะซื้อมาเล่นให้ดูก่อนเลยว่าเนี่ยมีตังค์อยู่พันสี่เนี่ย
ลาลา เจออะไรเพื่อน ลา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 เมื่อกี้คิงออกขวดนะฮะ
ดาพ่องเนี่ย
อ้าวชิบหายดาบอุ้ย ผิดกูผิดอะไร เอนจิเนียร์อีกแล้วใครเอนจิเนียร์ร้องไงวะ
โอ้ยกักต่อกักต่อ
เอนจิเนียร์ร้อง
ไปกักดิ
กูกินข้าวกับกะหรี่ กูเยกับกินได้สวยงาม
เฮ้ยเฮ้ยโนแมดร่างนี้มัน นี่จิกกูหรือตบคนเนี่ยเอา
ตกตะวัน
นี่ คุกกี้รันนี่หว่า
โอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุก
ไอ้เหี้ยอัศวินน่ะคุกกี้รถอัศวินอ่ะ เคยเล่นปะ
อะไรของมันคงบอก
หรอครับที่มันที่มันเก็บไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย
กี่ไม้อะ
อุ้ย
เออนั่นแหละ
อะไรนะ อย่าบังเนี่ย
รู้แล้วที่รันกันอยู่ไม่เกี่ยว
อ๋อคุกกี้รันนะ
เออเขาเขาเล่นกันได้เขาเล่นคุกกี้รันกันแต่
ใช้โนคุณใช้โนเกียขาวดำไม่เกี่ยว
มาชิบหายนะฮะ อย่างน้อยผมก็มีรุ่น Limited Edition นะฮะไม่มีหนึ่งเดียวในโลกนี้นะฮะ เพราะที่อื่นเราเลิก
ว่าเขาไม่มีขายแล้ว
เลิกผลิตแล้วฮะณจุดจุดนี้
อะไรนี่หาไม่มีแล้วนะ
ครับผมหาของผมนะ
มันลากคลิปมันลากคลิปมาอย่างไรวะอยากทำ
ก็ไม่กัดสะกิดตูดคีบเลยมันก็เดินตามมา
มันตัวดุงตัวดุงมาอีกแล้ว
ผมอยากตันแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย อยากกินโซโลมอก
เปิดดีเนี่ยเดี๋ยวตันตาม
ผมไม่ไว้ใจใครนะนะวางใจตัวเองอะรอโนแมดมากก่อนนะ เดี๋ยวอัพสกิลปั้นน้ำเป็นตัวก่อน
น้องแม่โอ้โหแม่งตัวปลอมนี่หว่าเกือบจะเยอะแล้วไม่ล่ะกู
ต่อ กินข้าวกับ นี่
ไปตันดิตันดิตันเลยตันเลย
ทำไมโซติดไม่เสียบครับ
ก็ไม่รู้สินะ
เอาดีเนี่ย
อ๋อ โดนด้วยโอ้โห
เอามันกลับมาเอามันกลับมา
โดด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 
ติด
ไม่ได้ไม่ได้
โซโซโซ
ตายแหละ
ตามตามไอ้สัตว์ แม่งรอดเหี้ย
ไม่แม่เอนจิเนียร์มันหาย
มึงรอดได้ไงวะ
เชี่ยโนแมนเรื่องเหลือนิดเดียวเองเมื่อกี้
เขาบอก
อืมหายไปไหนวะ
เลือดมันเพิ่มแล้วมันกดที่อะไรก็ไม่รู้
ปวดปวด
เป็นแล้ว
ใครไปวางระเบิดไว้บนนั้นน่ะ
<laughs>
เพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครเขามาวางตรงนั้นวะ
จะบ้าเลยเดี๋ยวมันก็ดิฟลงไป
เพื่ออะไรอ่ะ ตีทิ้ง
อ้าว
เอามันวางใหม่
มันวิ่งมา วิ่งไปหาระเบิดหาระเบิด
เฮ้ย มันไม่ได้มันกี่เดียว
เดี๋ยวมันจะมีประโยชน์
ทำไมคุณน็อตทำกับผมอย่างเงี้ย
มันมีประโยชน์
ทำไมคุณน็อตทำกับผม
เฮ้ยอย่า
กับผมอย่างนี้ ติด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 
โอ้เฮ้ยเอ้ยมีประโยชน์ละ
หาไอ้แบบวิ่งเร็วจังไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันมีเหตุ
ดึงไม่ทัน
มันมีเหตุ
มันมีแค่ขวด
มันมีประโยชน์ละ
มันมีแค่ขวดแท้ๆทำไมเราสกรีนมันไม่ลง
มันกวนส้น บาทานะฮะ อุ้ย เอ้ยอย่าเดี๋ยวฟอร์เซเคนมัน อนุมาตแผงฤทธิ์ใส่หน้ากูอีก
อาเชอร์คุณอาเชอร์
อ๋อเออผมเรียกพระราม รถถังขอรถถังคันดิ
กูดึงมันเข้ามาดีกว่า
บึ้ม ผมขโมยรถถังไม่ใช่อะไรอย่าครับอย่ายุ่งกับผมผมแค่ขโมยขโมยรถถังแค่นั้นเอง รถถังฝั่งทน คุณคิดจะเข้าคุณก็เข้านะ
โอ้มึงกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วให้มาตัดรูนครับ
โอ้ผมยังหลอนอยู่นิดนึงนะครับมังกี้ทำไมคุณมังกี้คุณ
กูแค้นนอแมดเอาแม่งเลยดีไหมเนี่ย
คุณไม่ตันนะมังกี้คิง
ว่าพลิกเกมได้เลยเนี่ยตัดรูนเนี่ย
ใช่นะครับ
ตัดรูนก็ เก็บนอแมดได้แล้วหนึ่ง
ตัดรุ่นผมจะเก็บชีวิตคุณน็อตต่อวันนี้เนี่ยแหละครับ นี่เหยียบเหยียบมา
โอ้เย่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยคุณเคซี่แมนใจเย็นๆ
โอ้เย่โว้เย่โอ้ยเชี่ยตาย
เอ้ยดูดเหยียบซ้ำ
ที่มี skill ปากกับมือกันนี้ไหม
เฮ้ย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 
ช้างโอ้ช้างร้องแปนแปน
แป๊บ
โอ้ยไอ้เหี้ย
แล้วเป็นนักกีฬาเข้ามาอ่ะ
ฮะ
เป็นเหี้ยมันต้องมาวางระเบิดตรงนี้วะ
ไม่ได้ตีหอก
ไม่เข้าใจความเชื่อผิดๆใครสอนเนี่ย ไปเรียนจากใครมา
เรียกมาจากใครกูอยากรู้
เราไม่ตีทิ้งกันละวะ
มันจะ
อยากได้ตัว กูไม่อยากตันเนี่ยมันเข้ากันไม่ทัน
อืม
แล้วเจอ
ไอ้สัตว์
ต้องให้แพ้ต้องให้แพ้กเยอะเข้ามาก่อนแล้วค่อยตันตาม
ไม่เยอะ
มาแล้ว
อันนั้นคือใจเย็น
อุ้ย
เอาตัวไหนบอกเลยนะ
เอาดิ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 
โตติดแล้วเอา
มึงจะแยกมุมทำ
สองตัวเอาโซติดโซติดโซติด
โซแล้วมองโซแล้วมอง
แพ้เฉยมาเฉยมา
เล็งอะไรเล็งอะไรมึงเล็งยิงอะไร
ตีผิดตัวตีผิดตัวอีสัตว์เอ้ยนิดเดียว
กลับมากลับมากลับมา มากลับมากลับมา
นี่กูไม่เยอะพอ
มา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 
เอ้ยต่อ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 
ต่อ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 
จนได้น็อตน็อตน็อตไม่ได้รัดให้ช่วยกูไม่ได้รัด
อ้าว
ๆไอ้กูขอโทษขอโทษนี่ไงก็ช่วยอยู่นี่ไง ช่วยกันป้อม
เออ
ไอ้เก็บดิเก็บเก็บ
โอ้หน้าหน้าสั่นเลยเมื่อกี้ นึกว่าจะกลายเป็นโกโก้คันซะแล้ว บ้านก่อน
กูไม่กลัวหรอก
แต่กูกลัว
ไปเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยววิ่ง
ครับ ครับ
ควีแกนนอไม่นอ
โอ้ย
เฮ้ยมาช็อตมาช็อต
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่ใครตับไม่ใคร ใช่ไหมกูว่าคนนึง
เร็วมีปั้นนะมี skill เล่นน้ำสงกรานต์แล้วเร็วๆ
ไปเลย
เฮ้ยรถถังรถถังกูขอ สองคันเลยกูชอบ ขอยืมคันดิ
มันจะมา เก็บรุน
ทำไมมันไม่วางระเบิดตรงนี้วะ
ก็ไม่รู้สินะ
ไอ้ฝ่ายเอ้ย
ตัวจริงมาเลย
แม่งไม่คิดว่าแม่งมีเดโบเอาวางตรงนั้นเลยสัส
ฮูแฮซิงชิบหายหลอนเลยเนี่ยคำพูดคำนี้
เยอะมาดิเยอะมาเหยียบระเบิดเฮ้ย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 ปักวันปักวัน
เฮ้ยต่อน็อตต่อน็อตต่อน็อตคอมโบต่อเลย
เฮ้ย
โอ้โหแม่งช้าพอดีเลยไอ้สัส
โอ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งหาระเบิดวิ่งหาระเบิดรอดแล้ว
เนี่ยทำอะไร
มีประโยชน์แล้ว
เอ้ยมันไม่ไป
เอ้า
ระเบิดไม่ไป
ว่าระเบิดนะตั้งไก่ไปประวัติสัตว์
ไม่เหยียบ มันไม่เหยียบ
ไอ้เหี้ยฮูแฮซิงเดนนี่ไอ้แพ็คไปกินข้าวอีกแกโอ้
เฮ้ยมันนี่วิ่งมาหาระเบิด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 
เดี๋ยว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 เอาเฮ้ย เอาดิ
เออโอ้ยมันตีแรงมันตีแรงไม่สู้ไม่สู้
มึงเช็คเอาเวไงของมึงเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เอา
ไม่เอาไม่ได้ไม่สู้
ตาย กลับมา โอ้
กากเอ้ย อะไรนะแพ้เขาเวลเจ็ดกันแล้วมึงเวลห้า
อืม
เดี๋ยวคอยดูไปเอาข้าวมาแล้ว
นี่ไง เสียเวลาเนี่ย
ทำไมแทงหวยไม่ถูกกับมึงวะ
เดี๋ยว
ลันลาลันลาลันลา
เดี๋ยวจะแทงมึงไงแหละเนาะ
เอ้ยนี่ไง หลับ
กินข้าวกับ
พี่
เอ๊ะกูได้
ไปเข้าไป เข้าไปไอสัตว์เอ้ยฟิวหมดไอ้สัตว์
โหดปะล่ะ
สวยงาม
อะไร
มาไม่ติด
ไทยอะไรไถมันเหรียญไถมันอะไรอุ้ย
อะไรโซติดอะไรจะง้างง้างมือทำไม มึงจะทำอะไรไปไหน
เอาจริงๆเนี่ยเอาอีกไงเนี่ยเอาอีกไงเด็กอยากได้อ่ะ
อะไร
อยากได้มันอยากได้มันเลยเกิน
ได้อะไร
อะไรอยากอยากอยากได้ก็เข้าไปเอาดิอันนี้ไง
เออ
นี่อยากได้
อะไรไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
ได้ไหมได้ไหม
อะไรอะไรอุ้ย
เข้าไม่บอกเพื่อนเลยอุ้ยอุ้ยเข้ามาสวยงาม เอาเอาเอาใครของก็ได้ตอนเนี้ย กอบกอบโกย
อุ้ยเลือดดิ
กอบโกยเฮ้ยเฮ้ยกะละแม่หน่อยกะละแม่แพ็ค
แต่ละแม่อะไรจะตายแล้ว
อุ้ยเหี้ยเข้าไปตาย
โอ้เอนจิเนียร์ อีกแล้วนะฮะเอนจิเนียร์นะฮะมึงนี่ทุกรอบเลยนะฮะ เวลาเขาบวกกันยืนซื้อของ
อะไร
ทีมกาก
ทีมกากอ้าวคนไทยนี่
อ้าว จัดเลยจัดเลยเชียร์จัดทั้งหน่อยดิ
มึงนั่นแหละไอ้จา อย่าอย่าให้กูพูดพูด
ยายก็พูด เดี๋ยวจะยาว
เดี๋ยวยาวไอ้เนี่ยไม่อยากพูด
ยาวไหม
เปิดวางให้หาป้องมันนั้นน่ะ เดี๋ยวรอแม่งก่อนเดี๋ยวรอแม่งเดี๋ยวรอจังหวะแม่ง ค่อยด่ามัน
แม่ง แม่งเฟลจังหวะแม่งเฟล
เอาดีเอาดีเอาดีดิ
ครับ
เจ๋งเอ้ยมันชาร์จมันชาร์จ หันหน้าให้
โดนกู
อะไรอะไรอะไร
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย แยกวงทำไมตีอยู่
เฮ้ยโนแมดช่วยกูหน่อยโนแมด
เออ
อุ้ยอุ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
กลับบ้านกันกลับบ้านกันกลับบ้านไหม
เหี้ยอะไรมึง
เลือดกูนี่เหลือเยอะเนาะแต่ไปบวกจริงๆนิดเดียว
ตา
เชื่อ
กูก็ตายหาแล้ว
ยตายตายตาย
ลักกี้ตันหน่อย
ได้อะ
เอาดีแซดไป
เอาโดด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 
โอ้โหเมื่อกี้
แต่ engineer หน่อย ตามนั่งออกสื่อ
ตัวรุ้งมาอีกแล้วโอ้พี่พี่อย่าเพิ่งทักผมเหอะ กูค้างครับพี่
ครับ บึบ เดี๋ยวแป้งออกหนีอีกไง
ช่างแม่งเถอะ ตามหมดนะ
แพ้คอยดูจังหวะคอยดูจังหวะนะถ้าไอ้เฉื่อยตันปุ๊บเอาเลยนะ
อูมามิ
มังกี้มังกี้ด้วย กับกับตันทีมสั่งแล้ว กับตันริโบโลนะ
ยืนทำเหี้ยอะไร
อย่างเงี้ยเด็กชัวร์เลย engineer เนี่ยแม่ง
ปีกซ้าย
ระเบิด
แบรนด์เวียไอ้
นะ
วานาซื้อมาแปดขวด
ตั้งชื่อตามเวียโซเนี่ย
วานาซื้อมาแปดขวด
วางเพื่ออะไร วางทำไม
จ้าจ้าโอเคครับ ไม่ว่างนะ
ไม่ได้ว่ามันวางระเบิดไว้บนนั้นทำไม
ยังไม่หาพ่อให้พ่อมาเหยียบ
โหดออกเลยเว้ยตีระเบิดแม่งทิ้งเบย
นี่แม่งแม่งยัง
ตีไม่ได้ อืม
เฮ้ยเชื่อใจเย็นๆ เหยียบเหยียบซัด
หนีไปได้ยังไง มึงตาย
เอาตัวเดียวกับกูหน่อยพี่
เฮ้ยกูยังหลงอยู่ขอโทษ
เอา
ไอ้
เอาเฮียนี่ก็ได้วะ
ไอ้แพ้
โอ้ยวิ่งไม่ทัน
อือ
เอาดีเอาดีกระชาก
โอ้ย อือ
โดดโดดข้ามแพ็คโดดข้ามแพ็ค
โอ้ย
โดดโดด
เดี๋ยวข้างกูไป
ข้ามแพ็ค
เอาไอ้เชี่ยนี่ เอาโอ้ย้โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเหลือเกิน
โอ ย ตายเฮ้ยน็อต เฮ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยดูเฮ้ยดูพลทหารพลทหารย่างต๊อก
ตายไปมึงตายไปกูลุ้นอยู่กูเชียร์เร็วเร็ว
ตายไปกูลุ้นอยู่กู
เพื่อนมึงก็จะตายเพื่อนมึงก็จะตายแล้ว
รอด รอดมาได้ยังไงอ่ะโอ้โห แม่งไม่ได้ดั่งใจเลย
โนแมดนี่ท่าทางเอาเรื่องอยู่เนี่ย เฮ้ย อะไรอะไร คุณยายอย่ามาทำอย่างนี้กับผมผมไม่ชอบ
เออเอออยากกินข้าว
เพิ่งกิน
อูมามิ
อุ้ย ดิ
อูมามิอูมามิเลยอย่างนี้อูมามิ
<laughs> วัวมี
ถ้าเป็นโนแมดที่เหมือนวัน
เอายังไงเนี่ยคุณเฉยครับ
นะ
สั่งการหน่อยสั่งการหน่อย
โอ้โหไอ้จีเนียวางทำไมไม่เข้าใจ
วางไว้เหมือนที่คุณ
มึงวางกันด็อกเตอร์แซดมาวะ
เกมเมอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเขาบอกอะไว้กันอะไรนะ
ให้พ่อมาอยู่
พ่อไม่เหยียบ
<laughs>
อ่าจริงตอนนี้มึงเคยระเบิดมึงเคยใช้งานได้บ้างไหม
แต่ได้ต้นเกมกูล่อมา
แต่ถ้าเราไม่ลอกมันจะได้คิวไหม
ต้องล่อมา ต้องล่อมา
ไอ้น้องแม่ตอนมันปล่อยร่างแยกมาถ้าเกิดเราสตันแล้วตีร่างแยกมันจนตายมันจะตายปะ
ไม่ตายไม่เกี่ยวอะไรเลยร่างแยก
ไม่ตัวปลอมมันแล้ว
อ๋อเหรอ
ไม่โดนอะไรเลยเพื่อน
โดนตัวจริง กูปล่อยแต่ตัวจริง
ไปสู้สู้เลยสู้เลย ตัวติดรอชาร์จตัวติดรอชาร์จ อันสี่ดาว
กูตายอีกแล้วเหรอ
เอ้ยเอนจิเนียร์ทำอะไรเอนจิเนียร์ทำอะไรเอนจิเนียร์ทำอะไร ถามมันเปิด
ข้าวแดงหุงข้าวหุงข้าวอุ้ย
อ๋อหุงข้าว หุงข้าวหุงข้าว
กินเองหุงข้าว
ไม่หุงอะไรข้างนอก
เอา
<laughs> น็อต
เปิดที่อะไรมึงเนี่ยยี่
ควายที่หายเลย
ตายไปตายไป
เปิดหม้อหุงข้าว
เฮ้ยเชี่ยอยากเอา
ทำเพี้ยอะไรแท็บเล็ตก็ไม่ตาย ทำเพี้ยอะไรโง่
คนที่อะไรโง่
เฮ้ยคลิปนี้
มันโง่หรือมันแกล้ง
คลิปนี้ลงนะคลิปนี้ลงนะชอบชอบ
เฮ้ยดูโหดูเขาทำ
เฮ้ยมันสตันแล้วมันสตันแล้วเร็ว พ่อจะกลับมาแก้แค้นขอให้ไวเลยสัตว์
เฮ้ย เฮ้ยเฉยมึงรีบจังวะ ใครเอาผักออกใครท่าน
เหี้ย ผักออกหาพ่อมึงเหรอ จะไม่แอบออกแท็บเล็ตมาผลักมันออกนะครับ
ที่มาเปิดอย่างนี้เลย
โอ้ยแม่งสตันนอแมทไปหยุดได้
กินก็ผักมั่วเลยเดี๋ยวออกหัวแม่งเลย
มึงจะผลักหาญาติมึงไง
ตายไปนอแมท โอ้ยสะใจครับตายไปได้ก็ดี
มั่วเลย
ผลักหาญาติมันญาติมันญาติมันอยู่ในแท็บเล็ต
มึงส่งเชี่ยอะไรมาให้กูเนี่ยสัตว์กูไม่มั่นใจกูไม่โหลดไม่เปิดอะไรไม่เปิดอะไรทั้งนั้น
ต้องกดไม่ต้องกด
อะไรเหรอคะจังมึง
ฉึบ
อยากรู้เปิดดูเอง
อยากให้น็อตตี้กดกดไมค์ว่ะโอ้โหถ้าน็อตตี้กดไมค์พูดนี่จะสุดยอดมากเลยนะฮะณจุดจุดนี้นะฮะ
เอาพวก
นอตตี้กดไหมเลย
มาแล้ว
กดไมค์ดีกว่าน็อตตี้
ไม่พูดเลยกดไปเพื่อนเลยด่ามัน
เออ ก็ยิงตายเลยเนาะ
อือหือโดใส่แม่งไม่ทัน โอ้ยโอ้ยเปิดติดแม่งไอ้สัตว์
เอาโซโลมองโซโลมองเอาโซโลมอง
เรามองตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหว Engineer ทำอะไร Engineer ทำอะไร ใครบอกเขาได้ที เฮ้ย Engineer ได้แฮตทริกเว้ยโอ้แบบนี้นะฮะ จำชื่อเขาไว้นะ V R O นะ K K R
โอ้ยเหี้ย
Z O K K นะฮะ เขาคือบุคคลในตำนานนะฮะที่สามารถเล่น Engineer ได้เทพที่สุดเลยนะฮะตั้งแต่เล่นในทัวร์นาเมนต์มานะฮะไม่เคยเจอเขาจริงๆนะโอ้น้ำตาจะไหลนะฮะ
โอ้มานาแปดคน
ครับ
โอ้มามือ
แต่ต้นเกมไม่ใช้เลย
ทำให้ทีมเราชนะไปเกือบครึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะทีมเราป้อม ทีมเราป้อม แบบว่าไม่เหลือเลยนะเหลือมากเหลือเยอะนะฮะ เหยียบหน้าแม่งนะ
เอามากลับมาเด้
เรามองครับ
เฮ้ยอยู่ใกล้กันนี่
ตีครับออกไม่ได้
ไม่เห็นกูได้ไงวะ โอ้ยกลับบ้านกลับบ้านโอ้ยไม่เอาไม่เอา
แหละ Engineer ทำอะไร
ช่วยตีหน่อยแพ็คช่วยตีหน่อยเร็ว
โอ้ยเอ้ยโซติกใกล้ตาย
Engineer ทำอะไร
เยอะเยอะว่ะ
ผมไม่ทราบ Engineer ทำอะไรครับ เขายืนมองคิดว่าเขาเป็นโทนี่สตาร์กนะว่ายืนอยู่บนแง่งแล้วก็มองอ่ะ
ว่า
เจ็บนั้น
เกิดอะไรขึ้น
เจ็บนั้นเนี่ย
อะไรขึ้น
เอาถึงกับหงอยเลยนะฮะ ถึงกับหงอยเลยทีเดียวนะฮะ เกียร์ทำอะไร
ปอบ
เอาโห โอ้โหกูโดนยิง
โอ้โห
ลูกหมาสามตัว
พอพอ
พอครับพอครับ ครับจบเพียงเท่านี้นะฮะ